สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดสูตรรู้ก่อนรวยก่อนเต็งก่อนออก 2 ตัวบนก่อนปีใหม่นี้ค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น 2 สูตรง่ายๆย่อยๆ ค่ะ สูตรแรกจะเป็น 10 บนบวกหน่วยบนบวกหลักแสน 3 ครั้งค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็น 10 ล่างบวกหน่วยล่างบวก 10 บนบวกหน่วยบนบวกหลักร้อยค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณงวดก่อนหน้าก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 5 บวก 8 บวก 0 บวก 0 บวก 0 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 13 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 8 บวก 2 บวก 5 บวก 8 บวก 2 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ 35 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะที่เข้าเต็มๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดเต็งเลขก่อนออก 2 ตัวบนในงวดที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 3 บวก 5 บวก 6 บวก 6 บวก 6 เท่ากับ 26 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราก็ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 6 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 8 บวก 3 บวก 3 บวก 5 บวก 2 ค่ะ เท่ากับ 21 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ 30 ธันวาคมที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือ 61 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น 16 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ หรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะ ว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย